สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Blox Fruits นะทุกคนแล้วนี่เราก็มาเล่นเกม Plants vs Brainrots นั่นเองนะนี่แล้ววันนี้นี่ เราจะมาหาเจ้าต้นนี้นะเราจะทำต้นยักษ์กันนะดูซิเราจะออกให้เราไหมนะเจ้าต้นนี้นะเจ้าต้น โทเมส โทเลลินะโทเลลิอะไรตัวนี้นะนี่พี่มีอยู่ทั้งหมด18เม็ดนะแล้วก็จะมาปลูกต้นอื่นนะต้นเห็ด3เม็ดต้นมะม่วง2แล้วก็เจ้าต้นอันนี้อะไรนะ ไอ้มะเขือเทศนะอีก3ต้นนะนี่เดี๋ยวพี่จะมาปลูกนะ ไป เราเอา shovel หยิบมาก่อนเลยอันดับแรก shovel มาก่อนเลย พี่จะปลูกทีละกี่อันดี อันนี้มี3 5 5อันแล้วกันนะทีละ5นะทีละ5ต้นไปโอ้กระตุกกระตุกกระตุก ขุดเลย1ไปเรามาเริ่มปลูกกันจากเจ้าต้นนี้ก่อนเลย tomato ก่อนเลยนะ ปึ๊บ แล้วก็เห็ดอีก2ไป แล้วก็น้ำรดน้ำมัน เดี๋ยวรดน้ำมารดน้ำมา นี่แบบพรีเมียมไปด้วย ปึ๊บปึ๊บ เหลือเวลาสักเหลือสัก5 นาทีนะกำลังดีนะ เอ้ยเหลือสัก ถูกละ5 นาทีนะเดี๋ยวรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วที่เหลือเราใช้เป็นธรรมดาแบบธรรมดานะ รดน้ำเลย ไปรดไปรดไป เดี๋ยวรอมันเหลือสัก1 นาทีแล้วจะพอนะ ไปรดเลยรดเลยรดไรรดไรรดน้ำนี่รดน้ำไม่ใช่นะ โอเควันนี้59 วิแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไข่รอดีกว่าแปลกๆเปิดไข่รอ นี่สุ่มกาชาเดี๋ยวไปสุ่มตรงนู้นแล้วกัน นี่เรามี rainbow อยู่3อัน diamond อยู่3อันเปิดให้หมด diamond อีก4เปิดให้หมดเลยนะไป ตัว rainbow ออกไงตัว rainbow rainbow อยู่แล้วนี่หว่านกฮูกสิเจ้านกฮูกสิ โอเคเจ้าตัวนี้10 กิโล 45,000โอเคกระจอกนะกระจอกนะตอนนี้ 45,000คืออ่อนสำหรับเราแล้วนะ base ต่ำสุดของเรา60,000นะตอนนี้นะ โอเคตัวนี้อุ้ยตัวนี้28 โลอาจจะเก่งก็ได้นะ โอเค 32,000ไปเก็บไปเลย นกฮูกขอนกฮูกนกฮูก นกฮูกโฮกปิ๊บนกฮูกโฮกปิ๊บ โอเคเป็นทหารโฮกปิ๊บนี่ นกฮูกโฮกปิ๊บ นกฮูกโฮกปิ๊บ นกฮูกโฮกปิ๊บจงออก นกฮูกโฮกปิ๊บโอเคไม่ออกเจ้านี่มาแทนนะ50,000นะไม่แย่50,000นี่ไม่แย่แต่เราไม่ได้ใช้แล้วนะ ไหนดูซิ เจ้า tomato โอเคออกเป็นที่เรียบร้อยไหนเก็บก่อนสิ 6,400 9,700แล้วก็เท่าไหร่เนี่ย 7,000เองนะโอ้ไม่ได้เก่งมากนะ นี่ ปึ๊บ โอเคปลูกอันนี้ไปอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราปลูกทีละ5 2อันจัดไป ปึ๊บ รดให้ตื่นเลยรดให้มันตื่นเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บเหลืออีกอันปึ๊บนี่เหลือ10 กว่าวิในขณะนั้นเองเราไปรับของก่อนเราไปรับของตรงนี้ก่อน หันกลับมาต้นใหญ่บักเอก หันกลับมาต้นใหญ่บักเอก5 4 3 2 1ไป ใหญ่ไหมวะ ใหญ่ไหมเอ่ยวาร์ปกลับไปดูกัน โอเคอันเล็กนิดเดียวเองนะอันนี้นะ อุ้ย19,000เลยเหรออุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เล็กนะ19,000นี่ไม่เล็กนะอุ้ยเก่งเก่งอันนี้เก่งอันนี้19,000 2.1 โลเนี่ย โอเค 2.1 โลไม่แย่ไม่แย่พี่บอกเลยไม่แย่ เฮ้ยเดี๋ยวเอามาแทนของเก่านะของเก่าเรา อันไหนเอ่ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเอามาแทนของเก่าเรานะ 2.1 กิโลโอเคแทน 1.9 โลไป เหลืออันนี้เหลืออะไรเหลือเห็ดอีกหนึ่งอัน ลดเลยลดให้โตไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะปลูก ทีละให้4 รอบนะ ไป เห็ดจูมิโน่โอเค 7,000 ไปเก็บเลย เจ้าเห็ดจูมิโน่นะ โอเคมา ต่อมาเป็น main course ของเราแล้วนะนี่ ปลูกเลยปลูกเลยเดี๋ยวนะปลูกนี่ดีกว่า ปึ๊บแล้วก็เจ้าอันนี้5 ต้นอีก3 ต้นสิ โอเคแล้วก็รดน้ำไปเลย premium water นะไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลดไปเลยลดไปเลย ไป โอ้ย premium water เราจะหมดแล้วต้องเก็บแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแต่น้ำธรรมดาแล้วกันนะ ไปเลยไปเลย แต่ถ้าลดให้มันโตให้มันพร้อมกันหมดเลยนะจะปลูกทีละ5 ต้นนะ อันนั้นเหลือกี่นาที1 นาทีกว่านะเจ้าเห็ดนะ มา ตัวใหญ่เบอร์เอก นีออนก็ได้ออกนีออนให้พี่ก็ได้ตัวใหญ่เบอร์เอกนีออนตัวใหญ่เบอร์เอกนีออน นีออนเอสเคนเนดีไม่ใช่นั่นลีออน <laughs> อุ้ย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  โตแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยไหนดูซิโหดไหม7,800 7,400อุ้ยไม่แย่นะตัว เอ้ย โอเค พี่ขอกลับคำพูดตัวธรรมดานี่อ่อนดูอ่อนเลยนะแต่น้ำหนักเยอะก็โหดอยู่นะ โอเคโอเคเดี๋ยวนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค อันนี้เหลือ18 วิ18 วิ มาลดไปลดไป ปึ๊บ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  อุ้ยอุ้ยบอสมาพอดี เป็นไรโอ้ยเป็น rainbow ด้วยเป็น rainbow 45,000นะเก่งอยู่นะ ปึ๊บ เก็บเห็ดมากันเก็บเห็ดมากัน โอเค 1.1 โลทั้งคู่โอเค อยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ 54,000โอเคเขียนไม่ได้อยู่นะ 54,000นะ มาปลูกต่อมาไว้หน้าเลยนะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยนะ นี่วางลงไป โอเค ได้ไข่มารูบี้กดเปิดโชว์เลย แล้วก็รดน้ำไปด้วย ไปไป ไป โอเคตัวอ่อน ไปเปิด diamond เปิด diamond ไปปึ๊บแล้วก็รดน้ำเปิด diamond แล้วก็รดน้ำไปด้วย โอเค เปิดไปด้วยรดน้ำไปด้วยเปิดไปด้วยรดน้ำไปด้วยไป ไหนดูซิโอ้โหได้แต่ไอตัวเจ้าทหารดียืนเอ๋อนะตัวนี้นะ โอ้ดวงเราหมดตูดแล้วนะดวงเราไม่มาเลยนะ สงสัยดวงเราออกไปการเปิดไพ่หมดแล้วนะเปิดการ์ดนะโอ้โห diamond ไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อีกเราอีกสัก2ทีน่าจะเหลือไม่กี่วิ ปึ๊บเดี๋ยวเราจะหันกลับมาดูโอเคตัวนี้อ่อนนะตัวนี้อ่อนนะ เราจะหันมาดูภายใน5 4 3 2 1ไป หรือมันยังไม่โตหรือมันโตจนเรามองไม่เห็นเอาอีกที5 4 3 2 1ไปโอเคมันไม่โตนะตัวเล็กนะ <laughs> เฮ้ยมันยังไม่โตมันยังไม่โตมันยังไม่โตอีก10วิอีก10วิอีก10วิ อ๋อ quest เสร็จพอดี quest เสร็จพอดีโอเค กระตุกกระตุกกระตุกนี่กระตุกเล็กน้อย โอเค ไป10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไป แป๊บโอเคตัวเล็กหมดเลย 7,800 นะ 4,200 โอ้โห 4,200 อ๋อ 5 3,500 3,200 โอ้โห godly จริงบอนี่ godly จริงบอนะ ไปปุ๋ย5ไป ไปลดต่อไป นี่วิธีการหาก็คือเราต้องปลดล็อกกระจกตรงนี้ก่อนนะแล้วเราต้องมาทำ quest ตรงนี้นะ โดยนะเราต้องมาคุยกับเจ้าตัวนี้ก่อนนะเจ้าตัวนี้นะเจ้าตัวเมโตนะคุยกับตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะมีเป้าหมายมาให้เราจัดการนะก็คือถ้าเป้าหมายมาเดินมาแล้วเราจัดการเป้าหมายได้ไม่ว่าจะใช้เจ้า brainrot ยิงหรือว่าจะใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดในการทำลายนะ quest ตรงนี้จะเสร็จนะเราต้องกลับมาคุยกับเจ้าตัวเมโตรีตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะนี่พอเราคุยเสร็จปุ๊บนี่ มันก็จะขึ้นเป้าหมายถัดไปให้เรานะและเราก็ทำ quest ตรงนี้ไปทั้งหมดนะโดย quest ตรงนี้ทั้งหมดมันจะมี20อันนะ เมื่อทำเสร็จมันจะรีในราคา50ล้านมั้งรู้สึกใช่ใช่50ล้านก็คือในเวลสุดท้ายเราจะได้เมล็ดของเจ้าต้นนี้มานะน่าจะเป็นระดับ godly นั่นเองนะไปดูโอเคไม่มีไหนโตแต่มีติด golden แล้วมีติด golden นะ เหมือนจะมีติด golden ใช่ไหม โอเคโอเคตัวเมโตริติด golden นี่ไงนี่ไงอุ้ย 8,500 นะไม่แย่นะไม่แย่นะ ตัวติด 8,500 เลยนะ โอ้แล้วตัว golden 1.1 โลปะโถเฮ้ยให้เกินหมื่นหน่อยได้ไหมเกินหมื่นอย่างเราพี่จะได้เอาไปใช้นะ ไอ้ปลูกห้าต้นสุดท้ายไปเลย ไปปึ๊บ รดน้ำต่อเลยไป ไปยาวๆรดน้ำยาวๆรดน้ำสังให้คู่บ่าวสาวเหรอนะ เอาว่าหลุดค้างหลุด9วิ7 5 4 3 2 1ไปโตใหญ่ ไม่มีอะไรใหญ่เลยนะใช่ไหมเหลือนี่คือใหญ่เลย 8,900 โอ้เสียดายนะถ้าติดโกลเด้นนะหูเก่งนะพี่บอกเลยเก่งเลยนะ โอ้เสียดาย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  โอ้เสียดายจังนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาจัดสวนเราคืนก่อน เดี๋ยวมาจัดสวนคืนก่อนนะเริ่มจากเจ้า mango นะ mango นะอันนี้นะ เราไล่จากท้ายสุดมาอย่างนี้นะ2 โล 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 1.9 เป็นโกลเด้น แบบนี้นะฮะ แล้วก็ 2.2 โล กระตุก เห็นรู้สึกแต่เหมือนจะมี mango นี่ 2.1 โลนะ อันไหน 1.9 อ่ะอันนี้ 16,000 16,000 โอเคเอานี่ออก แล้วก็เอา 2.2 ไปใส่อันนี้ โอเค perfect นะสวนเรานะสุดโหดนะตอนนี้นะ นี่ 16,000 16,000 40,000อุ้ยทำไมนี่โหดจังอ๋อไม่ใช่ผิดตัว 17,000 โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยไหนดูพลังของเราซินี่ 180,000 140,000 130,000 140,000 3แล้วก็ 170,000นะนี่นะนี่ โอเคทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปโอ้ยกระตุกเหลือเกินนะสำหรับคลิป Plants vs Brainrots ในวันนี้นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสนุกกันไหมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับถ้าชอบพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพี่นะครับ วันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนเพราะเสียงมอไซค์อันโด่งดังบ้านพี่ ไปนะครับทุกคนบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้วปิ้ว